สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ นายนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมห้ามออกจากวงกลมนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปกันเลยนะครับ เฮ้ยวันนี้ได้เข้าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่นออบบี้นะครับ ตก อ่า แล้วตอนเราขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะกระโดดเลยนะครับ กระโดดอย่างนี้เลยนะครับ เป็นวงกลมเลยนะครับ เหมือนไปเรียนลูกเสือเลยนะครับ อ้าว อ่า แล้วไปไหนต่อครับทุกคน อ๋อ มาวัดที่นี่นะครับ เป็นในวงกลมนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ อืม สวัสดีทุกคน เพื่อชนะ คุณต้องอยู่ในวงกลม วงกลมสุดท้าย ทุกคนก็ดี เออ ทำไมเข้าห้องน้ำไม่ได้ทุกคน คุณเห็นไหมหลอดด้านขวามือผมมันจะมีเป็นความหิว ปวดฉี่ หิวน้ำ แล้วก็ต้องการพักผ่อน เขาบอกว่าเสียงอะไรน้ำมันลาวา อย่าพยายามว่ายน้ำในมัน ก็คืออย่าเข้าไปหามันนั่นเองนะครับ แล้วผมจะทำยังไง อ๋อ มีเพื่อนหลายคนเขาอยู่ด้านบนครับ ผมก็มาอยู่เลย อืม ผมผมคิดว่าผมน่าจะเริ่มปวดจะปวดฉี่แล้วนะครับ อ่า แล้วผมก็ตายเลยนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้แล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วนะครับ แล้วผมต้องไปไหนต่อ โอเค ก็เริ่มแล้ว สวัสดีทุกคน และยินดีต้อนรับสู่เกมของฉัน เพื่อชนะคุณต้องอยู่ในวงกลมสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็ดี เขาบอกว่า ขอให้ทุกคนโชคดี เขาบอกว่าใครที่อยู่ในวงกลมนี้เป็นคนสุดท้ายก็จะชนะนะครับ แล้วไม่รู้ว่าชนะแล้วได้อะไร แล้วเวลามีด้านบนด้วยครับ แล้วรอห้องน้ำเข้าก่อน โอเคเสร็จแล้ว อุ้ย ไอ้นี่อันเดิมแล้วที่ผมตาย ดูด้านบนก่อน ทุกคนโชคดีนะครับ ตายผมไม่เกี่ยว ห้ามโดนนะไอ้สีดำเอ้ยสีแดง พาคุณ โอเคครับ ตอนนี้มันก็ อ๋อ มีอันนี้มาให้เล่นนะครับ มาให้เราคลายเครียดนะครับ แต่ตอนนี้ เล่นแล้วจะเครียดกว่าเดิมนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งเครียดนะครับ อย่าไปเล่นนะครับอันนี้ น่าจะอย่าไปเล่นของจริงอะดูดูดิ ทุกคนดูดิ อ่า แล้วก็มาถึงนี่ ไม่ทำอะไร โอเค ผมก็เพิ่มเสียงแล้วล่ะครับ ก็จะได้ไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า แบบเวลาผมมีอะไรจะพูดคุณก็ ฟังเพลงเอา ผมอยากรู้ว่าไอ้นี่คืออะไร รู้แล้ว แต่ว่าหากินไม่ได้กินแล้ว โอ้บวกเยอะนะโอ้ บวกหมดเลยเนี่ยผมไปฉี่ก่อน ไปฉี่ เอาไปเลย โอเค เอาไม่ทันละ อืมผมหิวน้ำแล้วทุกคน เฮ้ยมิสเตอร์บีผมหิวน้ำแล้วครับ มิสเตอร์บีครับผมหิวน้ำแล้วครับ นี่อะไรวะเนี่ย ดันด้วยปลาฮะมีปลาด้วยเหรอ เจอแน่ อืม อืม โอ๊ยโดนตีโดนตี ตายตายตาย สวัสดีครับเมื่อกี้ผมตายไปใช่ไหม แล้วผมก็ไปเจอโหมดนี้ครับโหมดหนึ่งร้อยผู้เล่น แล้วผมก็จะ ไปลุยศึกยูโรไม่ใช่ ยินดีต้อนรับสู่ โรง เก็บเครื่องบิน ของฉันมาเถอะ ไปแล้วเหลือลุยต่อนะครับ คลิปนี้อาจจะตัดต่อหน่อยนะครับตัดต่อเยอะหน่อยก็ขอโทษด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อย คนนั้นคงเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอด แต่ผมจะเป็นคนคนนั้นค่ะ ทีนี้อาจจะสั้นหรือยาวก็ไม่รู้ แต่ผมอยากให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับเอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่อะวันที่ยี่สิบเจ็ด ขอให้ทุกคนสนุกกับวัน ก็ใกล้จะถึงวันภาษาไทยแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ ผมโง่นะทุกคน นะ ผมไม่รู้จะไปเรียนต่อที่ไหน <laughs> อืม อยากรู้ว่ามีใครที่ดูคลิปผมไหม ผมแค่เอ่อ ไม่รู้พูดไง แต่แค่ผมแบบ ผมอยากเรียนให้จบอะ คนคือผมอยากเรียนให้จบ แล้วผมว่าเรียนจบผมก็จะไปเป็นนักฟุตบอล เพราะว่าความฝันผมก็คือนักฟุตบอล ผมอยากได้เป็น คนไทยคนแรกที่ได้ไปเตะใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เคยมีคนไทย ที่เคยไปแล้วนะครับโอ๊ย ก็คือใครก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมอยากรู้จริงๆว่าไอ้โหมดหนึ่งร้อยคนมันเอามาเพื่ออะไร ทำไมที่คนมันไม่ถึงห้าสิบคนเลย เฮ้ยรีบเข้ามาดิเฮ้ยเดี๋ยวแม่ตีนะ คนดูดิคนน้อยมากเลยอ่ะ ทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกันเอ่ยผมถามหน่อย อยากรู้ ส่วนผมอยู่โรงเรียนเทพวิทยานะครับ อยู่สี่ทับสี่ ห้องค่อย เออค่อยวางกันแล้วกัน เออแล้วก็ เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอตอนเมื่อกี้ผมว่าผมจะตัดนะ แต่ผมไม่ตัดทิ้งเพราะว่าไม่รู้อ่ะผมมันโง่เอง เออเลยเว้ยอะไรเนี่ย ตัดกันทำไม วันนี้ โอเค ก็เหมือนเดิม ไม่อยู่สุดโอเคเขาบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะปลอดภัย อันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรเอ้ยผมเจอกระป๋องน้ำ ที่คนไม่เอาไปเก็บนะครับ อ้าวเก็บไม่ได้ ก็เข้าเข้าไปดูสิ ก็เข้าได้เหมือนกันแหละ อันนี้คืออะไรเขาบอกว่ามันจะมี ของมาไว้อยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้สิบโมงแล้วใช่ไหม โอเค แต่ตอนนี้ของผมมันคือเท่าไหร่วะ โอเค สองทุ่มนะครับ เอ้ย หนึ่ง หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มสิบสอง ตอนนี้เครื่องผมโคตรร้อนจี นี่เขาบอกเอา เขานำเขาเอาน้ำจิ้มนะครับ มาให้เรากินนะครับ เป็นน้ำจิ้มที่อร่อยมากนะครับ อืม อร่อยมากเลย เก็บมาไว้ เก็บมาไว้ บอกว่าว่ายน้ำนะคะ ที่เขามีของขวัญพิเศษผมก็จะ ผมว่าผมจะนอนในนี้อ่ะอืม เฮ้ย พวกคุณทำอะไรอ่ะ เล่นน้ำอ่ะ ไม่กลัวปลาฉลามเหรอ ก็ผมง่ายปลาฉลามแหม ผมเล่นมุกอะไรของผมก็ได้ อะไรวะเนี่ย อุ๊ย มีของมากินกินก่อน โดนัทยังไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ อะไรเรามากินนะมาสมาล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 าไม่ชอบเลยแม่บอกว่าให้หากล้วย ให้เราด้วยเหรอ ตรงนี้ผมว่าน่าจะมี คนบ้านะคะที่อยู่ในนี้ โอ๊ย อืม ห้องน้ำผมว่าผมว่าแม่ผมบอกว่า ต้องเข้าห้องน้ำก่อนนอนนะเดี๋ยวฉี่แตกแล้วผมก็ไม่เคยฟังแม่เลยแล้วผมก็ฉี่แตกครับ ไปไป ด้านบนมีอะไรอะทุกคน ใครรู้บ้าง แล้วจะกระโดดลงไปทำไมวะ อะไรวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมค่อยเข้าห้องน้ำแล้วกัน ระวังนะการสนับสนุนจะลดจะ ลบ ลบเอ่อล้มลง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ผมไม่ไปต่อมา ไม่อยู่แบบ คือแบบผมต้องมาแล้ว โอ้ย อ้า ดูดอก ซ่อนในห้อง อืม อืม โอเคผมไม่ใช่เกย์นะครับขอโทษ ขอโทษที่ผมเรียกไปด้วยนะ ก็คือแบบ ถ้าผม ที่บอกทุกคนก็คือแบบ พวกคุณคงตายกันไปแล้วอ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะ โอ้ยน้ำท่วมบ้านผมเลยน้ำท่วมมาดีไม่กลัวหรอก อ้าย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  โอเค ไม่ใช่เกย์ รู้เกลียดแต่คนพิมพ์มากเลยที่เขาพิมพ์ว่าใครขยับเกย์ อยากฆ่าให้ตายเลย เอาไว้ลื่นไว้ลื่นแพ้สัตว์ ลื่นแพ้สัตว์อ้าว อ้าวไม่เอาไม่เอาเกลียด อ้ายอ้ายไม่ว่า โอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่ใส่ โอเค อ้าวหมดแล้ว โอ้ยมาแต่น้ำอ่ะ มันก็ไม่อร่อย รูปพอ อะไรอะแทมเบอรีนแทมเบอรีน ไม่เห็นโดดแล้วมันสูงเลย ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ตอนนี้เท่าไหร่ โอเค ไม่เห็นสูงเท่าเขาเลยอะทุกคน ผมว่าผมต้องกระโดดสูงๆนี่คือการโดดเทมเบอรีนที่ สูงสุดที่พ่อคุณเคยเห็นมานะครับโอ้ ไม่สูงเลย ตอนนี้โอ้ย โอ้ยวงเท่าไหร่ก็ไม่สนหรอก อะไรเขาบอกว่าอะไรว่ามีผลไม้แปลกๆอะไรนะนี่มันผลลูฟี่นี่หว่า ผลยางแยว เออใช่นี่มันผลยางแยว ใช่ไหมทุกคนผลยางแยวใช่ไหม โอ้ย มันคือจะตายอยู่แล้ว มาดิ โอ้มันจะหิวตายแล้ว โอ้จ้าไม่ฟาวอ่ะ ตอนนี้คุณสามารถปีนขึ้นไปบนหอคอย ไม่รู้อ่ะของพี่อ่ะ อืมเออ เอาเป็นไรเพื่อน โคตร เฮ้ยไปเตะบอลดีกว่า มันจะเป็นโรนัลโญ่ โรเบโตคาร์ลอส เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ ซีดาน กองเต้ คูตินโญ่ เปปปาดิโอล่าเอ้ยไม่ใช่ ลงมาลงมาลง โอ้บอลออกจ้า มาลูกนี้จะมายิงจุดโทษ โรนัลโดยิงซัดลูกนี้ลงไปโอ้ ทำไม ลูกนี้จะซัดลงไปนี่ let's go รอเลยครับทุกคน หลับฝันดีครับ เออ อ้าไม่ แล้วรอสักพัก พอแล้วมั้ง รอสักหน่อย อยู่ที่ไหน อืมผมว่าผมหิวข้าวมากเลย ใกล้จะถึงตี เสียงอะไรนะ หมดวันที่สามเหลือแค่สิบคนแล้วนะ อืมรู้ไม่ต้องบอก แปดสิบคนที่เยอะมาก เออ ผมจะได้เล่นบอลไหม ซีดานเธอมาแล้ว บาดินี่มาแล้ว เป็นกองหลังที่ดีใช่ไหมครับทุกคน อืม โอ้ยยิงดี เอ้ยเล่นบอลไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่น เอาเตะเอาทำไม โอ้ คนมันจะยิงจุดโทษ คุณไม่ต้องโทษ ผมขอโทษนะครับ จะยิงลูกนี้เอา อะไรของคุณเนี่ยครับ เออคุณสุรวิทย์คุณสุรวิทย์ เออเออลืมไปผมชื่อทีเราดีกว่าสไลเดอร์เอ้ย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  เออ งั้นก็ขอพอแค่นี้กันเลยครับ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบายครับ